สวัสดีค่ะเด็กๆแบบเสริมทักษะของเราในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาทำกันนั่นก็คือสองเล่มนี้เลยค่ะ เล่มสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเล่มสีส้มกันก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่15ค่ะ หน้าที่15ใช่ไหมนะใช่หน้าที่15 จืบๆเด็กๆเห็นเส้นรอยปะไหมคะ เส้นรอยปะเด็กๆก็ใช้ดินสอค่ะ เขียนเส้น ตามรอยปะให้ครบทุกที่เลยนะที่เป็นตัวเลข เขียนไปเลยเลข4เลข3เริ่มต้นจากหัวลากลงมา เลขนี่เลขอะไรคะเลข1ขีดแล้วก็ลากลงมา นี่เลขอะไรคะเลข2เลข2แล้วก็ม้วนหัวเขาขีดเฉียงๆแล้วก็ลาก แล้วก็ขีดไปทางนี้ คุณครูว่าไม่ตรงเขียนไม่ตรงเลย ต่อไปเลข5ขีด1เส้น โค้งมา แล้วก็ขีด1กึ๊บอย่างนี้ ต่อไปเมื่อเราเขียนตัวเลขครบแล้วใช่ไหมคะตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวเลข4นะ เลข3อันนี้เลขอะไรคะมีใครจำได้บ้างเลข1อันนี้เลข2อันนี้สุดท้ายเลข5นะคะทีนี้ให้เรามานับจำนวนสิ่งของค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะทางนี้ตัวเลขขวามืออันนี้ซ้ายมือของเรานะคะเด็กๆนับจำนวนแล้วได้เท่าไหร่นะคะและโยงเส้นให้ตรงกับจำนวนทางด้านขวา เรามาดูภาพแรกดีกว่านั่นก็คือกระดานดำค่ะกระดานดำเด็กๆเคยรู้จักไหมเคยเห็นไหมคะที่โรงเรียนของเราน่ะมีอันนี้อยู่นะ ถ้าเด็กๆได้มาเนี่ย ได้มาโรงเรียนนะเด็กๆอาจจะได้เห็นโอเคเรามานับกันว่ามีอยู่กี่อัน1 2 3มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ3อันเลข3คือเลขไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเลขนี้ไหมไม่ใช่หรือเลขนี้ดิ หูยหรือจะเป็นเลขนี้ ใช่แล้วค่ะเป็นเลขนี้นั่นเองเลข3เด็กๆก็โยงไปเลย ไหนเดี๋ยวคุณครูพาทำอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ ยาก เพราะว่ามีจำนวนที่เยอะมากๆนั่นก็คือข้อนี้นั่นเองนั่นก็คือรูปเก้าอี้นะคะเก้าอี้มีกี่ตัวนับเลย1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ตัวไหนคือเลข5คะเด็กๆเลข5โอ้มัว เด็กๆมองเห็นเลข5ไหมคะ เลขนี้นั่นเอง เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยตึ้ง ว้าย โค้งโค้ง ค่ะแล้วที่เหลือนะคะเด็กๆลองทำเองนะ ลองนับจำนวนแล้วก็มาดูฝั่งนี้ว่า มีเลขไหนที่ตรงกับจำนวนที่เด็กๆนับนะคะ คุณครูจะรอตรวจอยู่นะ ต่อไปค่ะ เราปิดเล่มนี้ เพราะว่าคุณครูจะให้เด็กลองทำเองอีก3ข้อ คุณครูจะรอดูนะ ต่อไปดูเล่มนี้ค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 14 14 มีเลข1กับ4ใช่ไหม 14แล้วนะ โอเค ใช่แล้ว หน้า 14 วันนี้นะคะ เราจะมีการบ้าน3หน้านะคะ เด็กๆ เล่มนี้เลยเราทำหน้า 14 แล้วค่อยต่อด้วยหน้า 15 เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นรูปคนเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แต่งตัวไม่เหมือนกัน เพราะว่านี่คือการแต่งกายของแต่ละอาชีพนั่นเองค่ะ ภาพนี้นะคะ นั่นก็คือ นางพยาบาลนะคะ นางพยาบาลภาษาอังกฤษอ่านว่า nurse nurse แปลว่าพยาบาล เอ๊ะ ภาษาอังกฤษคำว่าพยาบาลนี่ชื่อคล้ายๆชื่อคุณเนิร์สเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ชื่อคุณครูเนิร์ส ถ้าเด็กๆเรียกชื่อคุณครูเนิร์สได้ เด็กๆก็จะอ่านภาษาอังกฤษคำนี้ได้นะคะ คำนี้อ่านว่า nurse nurse แปลว่านางพยาบาลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กระโปรงสวยๆ เขากำลังทำท่าอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เพราะเขาคือนักเต้นนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า dancer dancer แปลว่านักเต้นค่ะ ต่อไป โอ้โห เขาใส่เสื้อกาว ต้องเป็นหมอแน่ๆเลย ไอ้ที่เป็นเสื้อแขนยาวสีขาวนะคะ ตัวแล้วก็ตัวยาวๆด้วยเด็กเคยเห็นไหมนะ ใส่แมสด้วยแล้วถือเครื่องมือ อันนี้นะคะ เขาเป็นหมอแต่เป็นหมอเฉพาะทาง เพราะว่าเขาคือหมอฟันค่ะเด็กๆ เขาจะมีอุปกรณ์เอาไว้แบบส่องฟันนะคะ หมอฟัน ภาษาอังกฤษอ่านว่า dentist dentist ทีนี้เราก็รู้จัก อาชีพทั้ง3อาชีพที่อยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเอามาปิดก่อน ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆค่ะ ระบายสีภาพตามโจทย์ โจทย์นี้เขาบอกว่า ใครบ้างเอ่ยที่ช่วยรักษาฟัน และดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง ใครนะ พยาบาลไหมพยาบาลไม่ใช่เนาะพยาบาลถือที่วัดไข้ด้วยนี่ แล้วก็นักเต้นหรือเปล่า หรือจะเป็นหมอฟันที่ช่วยรักษาฟัน ใช่ไหมคะ ชื่อก็คือบ่งบอกแล้วนะว่าเขาคือหมอฟัน เพราะฉะนั้นเขามีหน้าที่ช่วยรักษาฟันให้เด็กๆ ฟันให้ฟันของเด็กๆแข็งแรงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆหยิบสีมาหนึ่งแท่ง แล้วระบายคุณหมอลงไปเลยค่ะ ระบายคุณหมอเสร็จแล้วเรามาดูอาชีพข้างล่างกันบ้างดีกว่า อาชีพข้างล่างนะคะ คนแรกเลยเขาไม่เห็นเนาะ คนแรกเลยนะคะ ถือไม้แบบนี้ มีตัวโน้นออกมาแบบนี้นะคะ เขาเป็นนักอะไรนะ นักร้องใช่ไหมคะ นักร้องภาษาอังกฤษอ่านว่า singer singer แปลว่านักร้องค่ะ ต่อไปชุดแบบนี้เป็นชุดลายพรางแบบนี้มีหมวกด้วย เขาคือทหารค่ะ ทหารภาษาอังกฤษอ่านว่า soldier soldier แปลว่าทหารนั่นเองค่ะ ต่อไป มีหมวกแบบนี้ หมวกลักษณะแบบนี้ มีชุดแบบนี้ เด็กเคยเห็นไหมคะ นั่นก็คือตำรวจค่ะเด็กๆ ตำรวจนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า police police แปลว่าตำรวจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันดีกว่าว่าเขาจะให้เราระบายสีคนไหน เขาบอกว่า ใครบ้างเอ่ยที่ช่วยดูแล และช่วยเหลือพวกเราให้มีความปลอดภัย ใครนะที่ดูแลและช่วยเหลือพวกเราให้มีความปลอดภัย นักร้องใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ จะเป็นอะไรดีนะ ตำรวจใช่ไหมคะ ตำรวจน่ะเคยช่วยดูแลและช่วยเหลือพวกเราให้มีความปลอดภัย จากโจร จากหัวขโมย จากนักเลงใช่ไหมคะ เด็กๆก็หยิบสีขึ้นมาและระบายคุณตำรวจลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ก็เป็นอาชีพเหมือนกัน มีอาชีพอะไรบ้างนะ ข้างบนเลย ใส่แว่น ถือไม้เรียว ถือหนังสือแต่งตัวแบบนี้ เขาคือคุณครูค่ะเด็กๆ คุณครูภาษาอังกฤษอ่านว่า teacher teacher แปลว่าคุณครูค่ะ ตัวนี้ก็คือคนนี้ใส่แว่นด้วย ใส่ชุดกาวอีกแล้ว เหมือนหมอฟันเลย แต่ว่าเขามีแบบที่วัดชีพจรธรรมดานี้นะคะ เขาก็เรียกว่าเป็นคุณหมอเฉยๆเนาะ คุณหมอนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า doctor doctor แปลว่าหมอค่ะ ต่อไป ใส่หมวกแบบนี้ถือรวงข้าวด้วยเขาเป็นชาวนา ชาวนาภาษาอังกฤษอ่านว่า farmer farmer แปลว่าชาวนานั่นเอง พอรูปนี้ มันคืออุปกรณ์ในการทำอาชีพของเขานะคะ ก็คือที่วัดชีพจรหรือฟังเสียงหัวใจของเรานั่นเอง อันนี้เป็นเคียวเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือสถานที่ที่ ทำงานนั่นเอง หรือเขาทำอาชีพกัน นั่นก็คืออันแรก มีเลขบวกแบบนี้ เด็กๆก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไร มีใครรู้บ้างเอ่ย นั่นก็คือโรงพยาบาลนั่นเอง โรงพยาบาลนะคะภาษาอังกฤษอ่านว่า hospital hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ ต่อไป มีหลังแบบนี้เนาะ มีธงชาติด้วย อันนี้ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ อ่านว่าโรงเรียนภาษาอังกฤษอ่านว่า school school แปลว่าโรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ มีทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาภาษาอังกฤษอ่านว่า field field แปลว่าทุ่งนานั่นเองค่ะ ทีนี้เขาให้เราโยงเส้นจับคู่ภาพสัมพันธ์ทั้งหมด 3 ภาพ เรามาทำข้อนี้กันก่อนดีกว่า นั่นก็คือคุณครูหรือ teacher นั่นเอง เขาจะต้องใช้อุปกรณ์ในการสอนหนังสือคะ ที่ฟังหัวใจไหม หรือว่าเคียวเกี่ยวข้าวดี หรือว่าหนังสือ ใช้หนังสือนะคะเนี่ยโอ้ sorry ค่ะ ขอโทษค่ะ กล้องสั่น คุณครูใช้หนังสือในการสอนเด็กก็ลากเส้นเลยจึ๊บ ต่อไป เขาสอนที่ไหนคะ สอนที่คุณครูสอนที่ไหนคะ สอนโรงพยาบาล โรงเรียนหรือทุ่งนา คุณครูก็ต้องสอนเด็กนักเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็จะลากได้เป็นแบบนี้ แล้วอีก2อันค่ะ ให้เด็กลองโยงเส้นเองนะคะ โยงให้ถูกนะ คุณครูจะรอตรวจอยู่นะคะ บ๊ายบาย